คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉันซึ่งได้เดินทางมาถ่ายทำกันถึงปากช่องโดยสถานที่ถ่ายทำนั้นมีเครื่องเล่นอยู่มากมายและเครื่องเล่นที่ดูจะน่าสนใจเป็นพิเศษก็คือรถ ATV
กอดคอยิ้มยิ้มอ้าวเร็ว อ้าวมองกล้อง
เอาเยอะนะ เอาดูกล้องก่อน
ไม่ไปอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนใช่ถ่ายรูปก่อน เออมองกล้องแล้วโอเค
ไปเจนสตาร์รถ
ถ่ายรูปก่อน
คันไหนเอาคันไหนนั่งคันไหนนี่คนละคันเลยเอาไป โอ้โห
เอาคันไหนคันไหน
คันนู้น
คันสีเขียวไป
นี่
เขาห้ามสตาร์ทบอก
เร็ว เอาเหมือนก่อนมองกล้องเหมือนก่อน
เอามาเร็ว
ไม่เล่นเลยเนี่ย
เอาเร็ว
กุญแจ เดี๋ยวไปให้
ห้ามบิดกุญแจ
แล้วเดี๋ยวไป
เฮ้ยห้ามบิดกุญแจให้กัน
ไม่กลัวใช่ไหม
เอะสถานการณ์แบบนี้ เรียกว่ายิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งซะอีกค่ะ
เด็กมีปัญหา เด็กมีปัญหา เลยไม่ได้เลยเธอ
คุณผู้ชมคะในขณะที่เด็กๆอยากจะขับรถออกสู่สนามแต่ใครบางคนกลับเดินมาด้วยอีกวัตถุประสงค์หนึ่ง
จะสตาร์ทรถแล้วนะ สตาร์ทแล้วไปเ
เดี๋ยวค่อยไป
ให้ถ่ายรูปให้หน่อยสิ จะเหมือนแบบไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ พี่ก้อยเอา
มามันยังไม่ไป สตาร์ทแล้วไม่ไป
นี่ห้ามสตาร์ทรถของเขานะ
เอะฝั่งหนึ่งก็เอาแต่ถ่ายรูปอีกฝั่งหนึ่งก็เอาแต่จ้องจะสตาร์ทรถ เจละปวดหัวแทนทีมงานเรื่องนี้เจ๋งเจ๋ง คุณผู้ชมคะหลังจากที่เห็นเด็กๆร่ำร้องอยากเล่นรถอยู่นานในที่สุดเนยก็ได้เสนอตัวเองเพื่อเป็นตัวแทนเด็กๆในการขับรถออกสู่สนามโดยเนยนั้นดูจะมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก
มันไฟแรงเหรอ อุ้ยไม่แรงเหรอเนี่ย ไม่ระเบรกยังไงวะเนี่ย เบรกตรงนี้เหรอยังไงมันก็ไม่คว่ำถูกไหม คว่ำเหรอ เอาวะ กลัวฉันกลัวอีกแล้วเนี่ย
เอ๊ะ แค่เริ่มก็พอจะมองเห็นอนาคตแล้วค่ะ
ทำไมมันไม่ไปล่ะ
มาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเออ
มันหมุนอีกแล้วอ่ะ
นั่นไง ไม่ผิดไปจากที่คิด แอะเนยคะ มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ที่จริงหนูทำเป็นหนูเห็นกล้องถ่ายไง ก็เลยทำเป็นแบบ เหมือนขับไม่เป็น ก็ทำเป็นแอปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความสนุก
เอ๊ะเอ๊ะ มันไปได้น้ำขุ่นมากเลยค่ะ เนย
ระหว่างขับรถฉันหมดแรง ไม่มีเหลือ ไม่มีแม้แรงระหว่างขับรถฉันหมดแรง